สวัสดีครับ สวัสดีทักทาย เอฟ ซี ครับผม มาชมพระกันนะครับ วันนี้ก็ได้มาสององค์นะครับ ขายไปแล้วองค์หนึ่งนะครับ เหลือหนึ่งองค์นะครับ เอฟ ซี นะครับ เหลือหนึ่งองค์ เอามาแบ่งปันกันนะครับ อ่า เก่าปึ๊กเลยครับผม พิมพ์ใหญ่ครับ นี่ฮะ เนื้อเน่าเลยครับ พิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับผม ตรงนี้เนื้อจะโซนละเอียดนะครับ เนื้อแกร่ง แต่ก็มีความหนึบนุ่มนะครับ ผ้าเน่าๆดีนะครับ ดูเป็นได้ทั้งวัดระฆังแล้วก็บางขุนพรหมนะครับตรงนี้นะครับ พระจะล่ำเหมือนวัดระฆังนะครับ แต่เนื้อไปทางบางขุนพรหมนะครับผมนะฮะพระสภาพใช้นะครับ แต่สึกไม่เยอะนะครับ ตรงหน้านี่เหมือนกับเป็นมวลสารที่เน่านะครับ แล้วก็ล่นหลุดล่อนออกไปนะครับ โครงสร้างพิมพ์ดีมากนะครับ โครงพิมพ์ดีนะครับ มีคราบคล้ายๆบางขุนพรหมเหมือนกันนะนะครับ ตรงนี้เปิดไม่แพงนะครับ อยู่ข้างนะครับเปิดเบาๆนะครับ องค์นี้ สามพันห้าร้อย พอนะครับผมนะฟอร์มพระถือว่าโอเค พิมพ์ส่งดีนะครับ โครงสร้างโครงพิมพ์ดีนะครับ ชมด้านหลังนะเนื้อโซนกระดูกแต่ว่ามีความหนึกนุ่มนะครับ เนื้อผ้าเน่าหมดแล้วนะ ด้านหลังนี่เก่าปึ๊กเลยครับเนี่ยนะครับเปิดไม่แพงครับ สามพันห้าร้อย นะครับผม ใครดูแล้วชอบทักมานะครับ นี่ฮะ โครงพิมพ์ดีมากนะครับ พระเก่านะฮะ ธรรมชาติดี อ่า ประมาณนี้ครับ เอฟ ซี นะครับ พิมพ์ใหญ่ พระประธาน สามพันห้าร้อย บาทครับ ดูแล้วชอบทักมานะครับผม โอเคนะครับ